ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5%ครับผมกับแคมเปญช่วงฮาโลวีน อย่าลืมสะสม candy และนำไปแลก FC Coin กันได้เลย โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code หรือว่า add ไลน์ที่ @tube360 ได้เลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับ FC 24 ครับ วันนี้อยู่กับ Norwich City นะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นแล้วเล็กน้อยนะ ใน part ที่แล้วเราจะเล่นระบบ 4-3-3 ครับ แต่เนื่องจากเอลิท แอนเดอร์สันเนี่ยเจ็บนะครับผมและคิดว่าเราอาจจะต้องลดบทบาท CM ออกสักหนึ่งตัวนะ ซึ่งเอาจริงๆแผน 4-3-3 คือแผนที่พาเราเลื่อนชั้นนะ แต่เมื่อมันถึงวิกฤตเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนครับ เลยเลือกเป็น 4-2-3-1 โดยจะใช้พาวเมอร์เนี่ยเป็นกลางรุก และก็ขยับลูก้าโมดริชเป็น CM ตัวเดียว และก็กอนซาเลสเป็น CDM ตัวเดียวครับนั่นหมายความว่าเราจะยืนเป็น 4-2-3-1 โดยจะมี CDM ขวา CM ซ้าย และก็แคมนะครับผมเป็นตัวรุกตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแผนที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ซึ่งก็ถือว่าออกมาหน้าตาไม่ได้ดูแย่นะ ไม่ได้ดูแย่ แต่ว่าใช้งานจริงแล้วเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันก่อนครับสำหรับแผนนี้นะฮะแต่แน่นอนครับใน part นี้เราจะเจอศึกหนักเลยครับต่อเนื่องนะฮะหลังจากที่ part ที่แล้วเปิดฤดูกาลมากับทางด้านของเอเวอร์ตันแล้วเจอแบบเล่นหนักจนเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยพักยาวไป4 week เกมที่ 2 เจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อเลยฮะโอ้โหไม่ต้องพักผ่อนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งในทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยตัวที่ผมสนใจมากที่สุดนะตอนนี้นะครับผมไม่รอ scout คือในหน้าของโอไลน่านะ เพราะว่าเจ้าโอไลน่าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบ็คที่มีความเร็วความอึดนะครับผมและแน่นอนนะครับเป็น free agent เราขาดแบ็คซ้ายพอดีเลยครับแบ็คซ้ายสำรองของเดคลายเปอร์ไม่มี และการดึงโอไลน่าเข้ามาผมว่าเราไม่ได้เสียเงินครับเสียค่าเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ลงตัวนะกับการที่จะดึงฟรีเข้ามาเพื่อใช้ก่อนในฤดูกาลนี้ครับทุกคนจัดไปเลยละกันนะครับเราพอจะเคยเห็นนะครับโอไลน่าเล่นในทีมใหญ่ๆในเซฟอื่นๆนะผมคิดว่าก็น่าจะมีคุณภาพดีแหละทุกคนอาจจะไม่ต้องรอ scout ชุดเต็มมานะครับ เราก็ต้องการแบ็กซ้ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอไลน่าน่าจะช่วยได้ครับค่าเหนื่อยของโอไลน่าเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารับเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเขาลองให้เราเสนอดูผมก็เลยเสนอไปที่ 20,000 แล้วกันนะครับอยู่ใน range ที่ก็ไม่ได้แย่นะ เอา โหเรียกไป 20,000 นะครับผมเขาก็ยื่นกลับมาเป็น 24,000 ซึ่งก็โอเค ยอมเปิดไต่สักทีนะครับว่าต้องการ 24,000 ต่อสัปดาห์ เอาล่ะ 23,000 แล้วกันทุกคนขอต่อรองเล็กน้อยครับเรียบร้อยครับโอไลน่าครับแบ็กซ้ายชาวไนจีเรียจะเข้ามาเติมขุมกำลังให้เรานะครับในส่วนของแบ็กซ้ายในปีนี้นะ ก็น่าจะช่วยเดคลายเปอร์ครับแบกเบาภาระได้พอสมควรเพราะว่าตอนนี้เดคลายเปอร์คือแบ็กซ้ายตัวเดียวของเราในทีมเอาละครับผมแบ็กซ้ายชาวไนจีเรียครับเข้ามาเติมอีกหนึ่งรายครับ ก็ถือว่ารูปร่างค่อนข้างกำยำนะมี physical ที่ดีเลยครับผมแต่ว่าต้องมาดูว่าจะปรับตัวเข้ากับแผนได้อย่างไรทุกคนไปดูกัน อะไรครับผมได้มา1ตัวครับและตอนนี้เนี่ยจำนวนเงินที่เรามีเนี่ยก็ลดลงเหลือประมาณ8ล้านนะจาก10ล้านและเดี๋ยวเราไปลุยกันก่อนครับในเกมถัดไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม เกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ match report วันนี้แมนยูมาระบบ 4-2-3-1 ครับซึ่ง เหมือนจะเลียนแบบแผนกับแมนซิตี้นะเพราะว่าใช้กลางรับเนี่ยเป็นเอริกเซนกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่งทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยใช้เดบอยกับแบรนโดซิลบานะครับ เอาดิฮะไม่เลือกใช้คาเซมิโร่ไม่เลือกใช้เมสันเมาส์ครับใช้เป็นอีริกเซนกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะซึ่งเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้แมนยูจะเป็นอย่างไรครับทุกคน เอาละครับผมเกมนอริชซิตี้ครับวันนี้ต้องบุกมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดครับ ถือว่าเป็นเกมที่ท้าทายหนึ่งเกมครับหลังจากที่เดินเข้าสู่ประตูพรีเมียร์ลีกครับก็เจอบททดสอบหนักเลยฮะเกมแรกแพ้แมนซิตี้ครับ เกมที่2เฉือนชนะเอเวอร์ตันแบบเหนื่อยๆฮะเกมที่3เจอแมนยูเนี่ยฮะ เกมจะเริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนครับถือว่าเป็นเกมที่หนักของนอริชอีกแล้ว แล้วแมนยูก็น่าจะต้องการชัยชนะครับเกมนี้มูโน่ เฟอร์นันเดสคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับแล้วมาร์ติเนสจังหวะนี้ หนีมาได้สวยครับมาร์ติเนส ฝากช่องนี้ดีซะด้วยมาร์ติเนสและเด็กไคลเปอร์จังหวะนี้ปังอยู่โอ้โห ได้ยิงที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับโอ้แมนยูมาถึงก็เอาก่อนเลยครับนอริชเซตเอาช้าไปแล้วโมดิชจังหวะนี้แก้มาแล้วเปิดขึ้นมาด้านหน้าสวยๆมงเช็ดแล้วเก็บได้ที่ลาเซนหักซ้ายมาที่ปาลเมอร์แล้วโอ้โหแก้มาดีมากจังหวะนี้ของนอริชซิตี้แล้วปาลเมอร์หลุดขึ้นมากดซ้ายเรียบร้อยเลยโอ้โห โต้กลับของนอริชครับแมนยูเสียท่าเลยครับ คือนอริชโดนบุกตั้งแต่เริ่มครับแต่ว่าโมดิชแก้มาแล้วเดลาเวก้ามงชงแล้วจังหวะนี้พาวเมอร์กดแบบโหเต็มข้อ2นัดยิง2ประตูติดเลยฮะ ดู status อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พาวเมอร์แต่ดู potential มีนะครับ สงสัยได้ปั้นยาวๆครับโคพาวเมอร์ ดาโลจังหวะนี้ครับดาโลหมุนเข้ามาด้านในฝากมาสวยฮอยลุนมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห เบรดเวดไปเองซะเลยครับเบรดเวดฝากเข้ามาแล้วช่องนี้มาที่แซลาเซนออกขวาไปที่ลูอิสไม่เข้าใจกับแซลาเซนเท่าไหร่ครับเจอเกี่ยวไม่ได้ที่ฮาวุธเบลลิสแล้วเดรามี่ครับปู่ฉีกหนีเลยจังหวะนี้เดรามี่ฝากเข้ามาด้านในแล้วเติมไปแล้วทางขวาจังหวะนี้ของนิโก้กอนซาเลสหลุดขึ้นมาครับกลางรับของเราฝากต่อตรงกลางแซลาเซนเคาะมาสวยๆปาเมอร์กดขวาแล้วเซฟแล้วโอนาน่าโห ปาเมอร์ไม่เลือกเข้าซ้ายครับเลือกยิงด้วยขวาบอลมันเลยไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่พาเมอร์ยกไปด้านขวาโอ้โหเท้าสู่เท้าดีมากแล้วรูวิสจังหวะนี้ฝากเข้ามาใกล้ๆที่โบดิตจังหวะนี้เข้ามาตรงกลางปาเมอร์กดซ้ายเซฟที่โอนาน่าอีกโอ้โห โอนาน่าครับโอ้โหวันนี้กี่เซฟแล้วเนี่ยส่งเข้ามาที่เดลาเวกาหมุนอยู่แล้วแทงช่องนี้มาให้แซลาเส้นวนเข้ามาเดคายเปอร์มันเข้าเท้าซ้ายเดคายเปอร์วนเข้าซ้ายมาแล้วกดซ้ายจังหวะนี้เสาแรกโอนาน่าอีกแล้วโอ้โห โอนาน่าอีกแล้ว แล้วเดลาเวกาเปิดครอสเข้ามาตรงกลาง ยังมงมาได้ครับเบรดเวดออกมาด้านซ้ายเอาสวยจังหวะนี้เดลาเวก้ายิงเสาแรกลูกนี้ไม่รอดแล้วแมนยูโอ้โหโอนาน่าก็ช่วยไม่ได้ โอ้ลูกนี้ถือว่าเต็มข้อเลย คือแมนยูเนี่ยจะโดนแหล่ไม่โดนแหล่อยู่หลายครั้งมากแต่สุดท้ายเนี่ยลูกนี้โอ้โหเต็มข้อเลย ดูครับโอ้โหเสาแรกไม่ต้องสืบเลยลูกนี้ เปยซี่มาที่ลูกชอแล้วตามช่องมาดอนนี่ฟานเดเบกจังหวะนี้ฟานเดเบกโดนดึงเล็กน้อยยังเข้ามาแล้วตรงกลางเอาไปแล้วตัวนี้บอกโอ้โหแมนยูเอาคืนเร็วเหมือนกัน โอ้โหครึ่งหลังเหมือนนอริชยังตั้งตัวไม่ได้แล้วโดนจนได้ตีไข่แตกมาเร็วมากแมนยูเอาแล้วเกมนี้มันแน่ๆโอ้ลูกนี้คืออันโตนี่ยืนอยู่คนเดียวครับไม่มีใครสังเกตการเลยทั้งเบรดเวดและก็เดคลายเปอร์แต่ความผิดน่าจะเป็นของเดคลายเปอร์นะเพราะว่าอยู่ด้านหน้าครับแล้วก็ตามไม่สุด อิลิกเซน ออกไปที่อันโตนี่ฝากเข้ามาสวยๆที่อิลิกเซนแล้วฮอยลุนจังหวะนี้เจอแย่แล้วมาตรงกลางแล้วนี่ฟานเดเบกยิงลูกนี้โอ้โหเกือบไปอันโตนี่เจอลุม2ครับแล้วที่เดลามี่หนีมาได้เฉยๆแล้วเดลามี่ติดเครื่องแล้วจังหวะนี้ความเร็วบอกขอให้บอกเดลามี่เห็นเดลาเวก้าขอเอาแล้วหลุดเลยครับเดลาเวก้าหลุดขึ้นมาดีมากจังหวะนี้สอดขึ้นมาสวยๆเดลาเวก้าหลุดขึ้นมาเท้าซ้ายกดแล้วเรียบร้อยโอ้โห คมกริบเลยครับเดลาเวก้า โอ้แมนยู ก็คงจะเซ็งแล้วเจอโต้กลับแล้วหาย แต่ต้องชมความคมของเดลาเวก้าคือเท้าซ้ายก็ได้เท้าขวาก็ได้อะ ลูกนี้ไม่ต้องตัดเข้าในให้มันเสียเวลาครับกดซ้ายเต็มข้อแล้ว โอนาน่าก็สุดปัญญาจะช่วยฮะ คืนกลับมาก่อนครับที่ตรงกลางแล้วมาที่หัวกะโหลกลูกจอยิงขวาแล้วรับได้ที่กันครับไม่ต้องรีบแล้วนอริช แล้วดูครับโอ้โหขึ้นไม่ได้แมนยูโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นนอริชครับบุกมาชนะแมนยู3-1ครับอู้สวยงามครับ เป็นเกมที่นอริชเล่นได้ดีแล้วก็ครอบครองบอลได้ดีมากครับ วันนี้แมนยูก็อย่างที่เห็นเลยฮะ มาหวือหวาในช่วง 10 นาทีแรกและหลังจากโดนยิงเนี่ยโอ้โหเรียกว่าหายไปยาวเลยครับนอริชก็เริ่มตั้งเกมได้และก็กลายเป็นเกมของนอริชยาวๆไปเลย อะไรครับผมเดี๋ยวเกมถัดไปเนี่ยเราจะเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะในศึกคาราบาวคัพครับอย่างที่บอกไปเนี่ยเราไม่ได้มีความต้องการที่จะลุ้น คาราบาวคัพสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าชนะไปเนี่ยก็ได้เงินโคตรน้อยแต่โอเคแหละเราก็อยากจะ พยายามที่จะลองให้โอกาสตัวสำรองได้ลงเล่นครับในเกมถัดไปกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะ และก็ล่าสุดครับดีลของหลุยส์ชาเวสครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการยื่นซื้อที่ราคา 22.3 ล้านนะเอา ชาเวสเนี่ยเราได้มาฟรีอย่างที่บอกไป part ที่แล้วเนี่ยเราพยายามจะโก่งชาเวสไปถึง 35 ล้านนะเชลซีเขาก็บอกปัดไป คือผมอยากจะขายชาเวสในราคา 30 ล้านน่ะ เราเรียกเชลซีไป 35 ครับมันก็แพงเกินไปใช่ไหมงั้นผมขอเรียกที่แมนยูที่ 30 ล้านแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าแมนยูจะยอมหรือเปล่านะแต่ถ้าเขาอยากได้เขาต้องจ่ายครับ เอา แมนยูบอกมันแพงเกินไปเฮ้ย ทีมใหญ่ๆมันเป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ย 35 ก็ไม่จ่าย 30 ก็ไม่จ่าย นี่มึงจะงกกันไปไหนวะน่ะวันนี้เกมคาราบาวครับแน่นอนว่าเราจะใช้ระบบ 4-2-3-1 แหละให้คุ้นชินกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวสำรองลงมานะแล้วก็ผสมกับชุดตัวจริงครับอะไรวันนี้ระบบ 4-3-3 back to basic อีกหนึ่งครั้งครับกับการเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในศึกคาราบาวครับนะโอไลน่าวันนี้จะได้ลงตัวจริงครับและก็อีเรสจะกลับมาครับคอบี้เมนูก็จะกลับมาในตำแหน่งกลางรับนะครับทุกคนแล้วก็ซาเจนจะกลับมาอีกหนึ่งครั้งทุกคนจัดไปครับ let's go เกมนี้ก็เจอกับดาร์บี้ครับ ถือว่าเป็นเกมที่อาจจะได้ผ่อนคลายลงเล็กน้อยนะเพราะว่า2เกมที่ผ่านมานี่นอริชตึงๆทุกเกมเลยฮะและเกมจะเริ่มครับจากฟากฝั่งของนอริชซิตี้ครับผมมาอะไรครับผมมานอริชครับเลี้ยงเข้ามาด้านในโมดิชบังอยู่ครับกลับไปที่คอบบี้ไมนูแล้วโอไลน่าขวางมาคนเดียวอย่างนี้โอไลน่าขวางมาสุดแล้วขวาสุดที่แฟตแนทแฟตแนทตอกส้นเข้ามาแล้วชาเวสเข้าซ้ายยังยิงไม่ได้วนกลับมาที่แฟตแนท แฟตแนทเล่นกับชาเวสโมดิชบังโมดิชตอกส้นมาแล้วซาเจนยิงโอ้โหลูกนี้ไม่เข้ากรอบแม้แต่พยายามได้ดีครับแต่ต้องชมโอไลน่านะโอ้โหเลี้ยงมาจากฝั่งซ้ายข้ามมาขวานู่นเลย แล้วคอบบี้ไมนู ขอมากับซาเจนแฟชแนทจังหวะนี้แฟชแนทตอกส้นกลับมาคอบี้ไมนูแล้วคอบี้ไมนูไปขวาเองจังหวะนี้คอบี้ไมนูตอกส้นกลับมาแล้วแฟชแนทยิงซ้ายเซฟได้ที่ไวสมิธโอ้โห เกือบไปครับ มาแบบดุๆเลยนอริชซิตี้ฮะ ฝากมาที่ชาเวสชาเวสหักหลบมาแล้วจิ้มต่อที่แฟชแนท แฟชแนท จังหวะนี้แล้วไปดื้อๆแฟชแนทสวยมากๆแล้วแฟชแนทเลี้ยงเข้ามาสุดเส้นหลังเปิดโอ้โหไปไหนวะเนี่ย แม็กเบิร์ดเปิดมาติดชาเวสดักได้สวยแล้วมาที่แฟชแนทครับแฟชแนทขอกระชากหนีและตรงกลางมีซาเจนอยู่เปิดไม้แฟชแนทแฟชแนทหักเข้ามากลับมาที่ซาเจนซาเจนแตะหนึ่งแล้วซาเจนหักย้อนกลับมาเดลมี่กดขวาติดโอ้โหยังไม่ผ่านบล็อก ชาเวสคืนมาอีเรส ฝากเข้ามาแล้วจังหวะนี้หลุดมาที่โมดิตจังหวะนี้โมดิตไม่น่าเหลือแล้วโอ้โห ถือว่าเก่าและคมกริบเลยครับ พอมีจังหวะแปรนี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆครับเลือกมุมเลยครับโมดิช และก็วิ่งมากอดกับวารัสโกครับ อาจจะทำให้โมดิชเนี่ยกลับมามี passion อีกหนึ่งครั้งนะเพราะอยู่มาดริดก็คืออยู่ระดับสูงมากๆนะทุกคน แต่ว่าพอกลับมาช่วยนอริชเนี่ยดูเหมือนกับว่ามีความกระหายมากขึ้นนะ แต่ว่าต้องชมลูกนี้พี่แกยิงได้ดีมากครับ โมดิชหักมาสวยที่แฟชแนทตอกส้นมาซาเจนมาที่โมดิชต่อมาชาเวสยิงโอ้โหชาเวส โอ้โหลูกนี้ไม่มีคำบรรยาย คือต้องใส่สกอร์แล้วลูกนี้ชาเวสโอ้โห ไม่รู้เลยครับจะยิงมุมไหนก็ได้แต่ว่ามันควรจะต้องดีกว่านี้แหละ ซาเจนมาที่เดรามี่พลิกม้วนมาเดรามี่โดนจิ้มเล็กน้อยและเดรามี่บังอยู่เดรามี่ตอกส้นกลับมาคอบี้เมนู คอบี้เมนูมาที่ชาเวสแล้วกดขวาลูกนี้โอ้โหยังเซฟอีกโอ้โหตึงไปไหนวะเนี่ยผู้รักษาประตูของดาร์บี้ เดรามี่หักมาสวยโอไลน่าสวยๆแล้วโอไลน่าจังหวะนี้ไม่ได้เปิดแล้วม้วนกลับมาก่อนที่เดรามี่ ฝากมาที่ซาเจนซาเจนล็อกเข้าขวาซาเจนส่งต่อมาชาเวสบังซาเวสแล้วมาที่แฟตแนทกดขวาเซฟอีกแล้วเซฟอีกแล้ว แบดลี่คืนกลับมาเนลสัน ฝากเข้าไปตรงกลางกับแม็กเบิร์ด ออกมาขวาสุดกับวิลสันวิลสันหนีมาได้โอไลน่าและจังหวะนี้ออกขวามาแล้วจะได้เปิดหรือเปล่าย้อนขึ้นมาเสาสองบันเทิงแล้วใส่โอ้โหเกือบไป โอ้โหกันนี่ยังช่วยได้ครับโอ้ลุยส์บอกต้องขอบคุณเพราะว่าพี่แกเนี่ยประกบพลาดแล้วครับ โอกาสท้ายๆของดาร์บี้แล้วจังหวะนี้เปิดครอสเข้ามาซาเจนช่วยมงเคลียร์ไป และจังหวะที่2บอลของวอร์ดครับมา วอร์ดเข้ามาตรงกลางและซิปปี้มาได้ดื้อๆซิปปี้ตอกส้นกลับมาแล้ววอร์ดเข้าตรงกลางมายิงติดเบรดเวดแล้วบอลมาทะลักมาจังหวะนี้ยิงแล้วโอ้โหออกหลังไปโอ้โหหวาดเสียวจะจัด โอ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับแม่เกือบตีเสมอได้ที่สุดท้ายแต่ว่านอริชก็ยังผ่านเข้ารอบไปได้แบบกระอักเลือดเหมือนกัน คือนอริชครับคือ step เดิมนะ เป็นทีมที่สร้างโอกาสได้เยอะทุกคนแต่ว่าจบไม่คมครับต้องชมด้วยประตูของดาร์บี้นี่ก็มันก็สุดเกินบางทีอะกี่เซฟวะนะเดี๋ยวไปดูกัน อะไรครับผมโอ้ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ก็ไม่ได้ง่ายนะแต่ว่าโมดริชครับก็สามารถทำสกอร์ให้เราจนได้ครับอย่างที่ได้เห็นในเกมที่แล้วนะเราไม่ได้มีปัญหาในการสร้างเกมรุกครับเรามีปัญหาในการจบสกอร์แต่ว่าวายสมิธเล่นดีมากนะ ซื้อมาเป็นมือสองดีไหมเนี่ย และก็อีกหนึ่งทีมครับนาโปลีครับขอยื่นซื้อมาในราคา 22.3 ครับอุ้ยเท่าเดิมเลยนะเดี๋ยวเราจะลองขอต่อราคาเล็กน้อยคือผมอยากจะได้ประมาณสัก30 ล้านนะไม่รู้ว่านาโปลีจะยอมหรือเปล่า เอานาโปลีบอกผมให้ราคาเดียว <laughs> ไม่มีมากกว่านี้คือ 22.3 เอ้า เองก็เคี่ยวกันเกินนะครับทีมใหญ่ๆเองเป็นอะไรกันเนี่ย งั้นผมขอ25 ล้านแล้วกัน ราคาเดียวครับจบแล้วก็เป็นทีมนอกลีกด้วยนะครับเราไม่ต้องมาเจอชาเวสนะถือว่าเป็นกลุ่มกำลังที่ก็น่ากลัวเหมือนกันเอาล่ะดูซิว่าโอเคหรือเปล่า25 ล้าน โอ้นาโปลีบอกให้แค่23 ล้านเนี่ยทุกคน อีก2 ล้านไงเพื่อนมันได้ไหมล่ะ งั้น 24.5 ก็ได้มาลดให้500,000นะทุกคนโอเคแม่งขี้เดียวก็จะจัดเลยพวกนี้ เอาล่ะเรียบร้อยโอ้โห จบที่ 24.5 ครับ ก็ถือว่าเป็นเรนจ์ราคาที่เอาจริงๆเราอยากจะขายได้สัก30นะแต่ในเมื่อ25 ล้านประมาณ 24-25 ล้านผมว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ เอาละครับผมเมื่อกี้เนี่ยเราได้ตกลงขายให้กับนาโปลีไปที่ 24.5 ใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดครับซัสโซโรยื่นมาที่ 25.9 เฮ้ย อย่าบอกนะว่าซัสโซโรเนี่ยอยากจะร่วมวงแจมขอกงเหรอได้ไหม <laughs> เราจะขอซัสโซโรไปที่ 27.5 ล้านครับทุกคนเอาเรียบร้อยเฮ้ย นี่ผมต้องลุ้นนะว่าซัสโซโรหรือว่านาโปลีจะได้ดีลนี้ไปอะ ถ้าเกิดสมมติว่าปิดดีลกับซัสโซโรได้เราได้เงินเพิ่มอีกราวๆโอ้โห 4-5 ล้านเลยนะเอาเรื่องอะไรครับผมเข้าสู่ช่วง10 ชั่วโมงสุดท้ายครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าจะมีใครออกใครเข้าอีกหรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผมจัดไปและก็ล่าสุดเอารู้สึกว่าชาเวสจะปิดดีลได้แล้วครับกับซัสโซโรนะ 27.5 ล้านครับโอเค ถือว่าไปถูกทีมซะด้วยอะ ทีนี้เราเสีย CM ออกไป1ตัวนะครับผมเป็นตัวไดนาโมของทีมด้วยนะ ก็ต้องหาเข้ามาใหม่อีกหนึ่งครับทุกคนแต่ว่าถือว่าดีลนี้เราได้กำไรนะ27 ล้านเลยเพราะว่าเราเซ็นมาฟรีครับทุกคนเสียค่าเหนื่อยเล็กน้อยแล้วก็อะไรครับผมเราเพิ่งเสียชาเวสไปได้เงินเข้ามาครับตอนนี้เราราว33 ล้านนะมีนักเตะคนหนึ่งที่เราเพิ่งโดนฉกไปแล้วผมคิดว่าเราสามารถฉกกลับมาได้ครับเพราะว่า FC 24 ภาคนี้เราสามารถซื้อแล้วซื้อกลับได้อีก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้ช่องว่างตรงนี้ไปดึงนักเตะตัวนี้ครับเข้ามาสู่ทีมเราให้จงได้ทุกคนนี่คือนักเตะที่เราวาดไว้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วและหวังว่าในซีซั่นนี้เขาน่าจะได้สู่ทีมเราครับทุกคนมาตินบาตูริน่าทุกคน <laughs> กูจะเอาให้ได้แหละกูอยากได้เหลือเกินค่าตัวอยู่ที่ประมาณ26 บวกๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่าอินเตอร์จะยอมปล่อยให้เราเท่าไหร่ทุกคนบอกแล้วว่าภาคนี้เนี่ย มันไม่มีระบบแบบว่ากักตัวนักเตะนะคือถ้าซื้อแล้วซื้ออีกได้ถ้าเกิดมีอำนาจเงินนะทุกคนจัดไปอะไรครับผมมาตินบาตูริน่าครับนักเตะที่เราอยากจะได้มากๆค่าตัวของเขาอยู่ที่ 26.5 ครับ เราก็จะเปิดไปก่อนที่ 26.5 ครับทุกคนเฮ้ยเขายอมลดลงมาให้แล้วนะเหลือ 30 ครับทุกคนก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะด้วยความเคี่ยวของเราครับเราจะขอไปที่ 29.5 บวกกับ sell on clause 17% นะ เรียบร้อยโฮโฮ มาติน บาตูรีน่าครับ เรียบร้อยทุกคน นี่คือนักเตะที่เราใฝ่ฝันแล้วก็ตามหาตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นโครเอเชียด้วยครับ ตามแบบฉบับที่เราพยายามจะทำโครเอเชีย connection ให้ได้นะ ซึ่ง อะไรครับผมมาติน บาตูรีน่าครับ เข้ามาเป็นนักเตะสำคัญของทีมครับแน่นอน <laughs> ไม่ต้องสืบ สัญญา 5 ปีแน่นอนไม่ต้องสืบฮะแล้วก็ค่าเหนื่อยหุ้ย30,000เองเหรอ ไม่แพงนะ ผมว่าโอเคเลย จังหวะนี้ครับเรียบร้อย ปิดดีลเร็วภาพภาพภาพ <laughs> เรียกว่าปิดดีลเร็วจะจัดครับค่าเหนื่อยค่าตัวสัญญา จบครบภายในไม่กี่ชั่วโมงครับ และก็อะไรครับผมบอกได้เลยว่านี่คือจิ๊กซอว์สำคัญในซีซั่นนี้นะ ที่เราตามหาอยู่คือมาติน บาตูรีน่ากองกลางชาวโครเอเชียรายนี้ครับ จะมาช่วยสร้างสรรค์นะครับผลงานแดนกลางให้เราครับ และแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาจัดทีมเซตตรงกลางกันใหม่ครับ ให้ดูว่า ฉบับสมบูรณ์ของทีมเราในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นอย่างไรครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 35 ล้านด้วยซ้ำครับ แล้วก็ได้เกรด A มาแล้วทุกคน let's go ในเมื่อเราได้บาตูรีน่าเข้ามานะครับผมแผนการเล่นที่เราจะเล่นเนี่ย มันก็จะต้องเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ CM เนี่ยจะใช้เป็นทางด้านของลูก้าโมดิชคู่กับทางด้านของบาตูรีน่าครับทุกคนจะเปลี่ยนแล้วนะซีซั่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นเอเลียดคู่กับชาเวส ซึ่งเอเลียดตอนนี้พี่แกเจ็บอยู่ ถ้าเกิดสมมติว่าเอเลียดกลับมาเนี่ยก็จะกลับมาหมุนเวียนกับโมดิชนั่นแหละครับทุกคนเอาละครับผมก็เดี๋ยว part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับนักเตะที่เราซื้อมาก็ปิดดีลเรียบร้อย ปิด job เรียบร้อยว่ากันต่อใน part ต่อๆไป เราได้เซตกองกลางใหม่เป็นโมดิช กอนซาเลส และก็บาตูรีน่าเดี๋ยวมาดูครับว่าถ้า compare จากปีที่แล้ว ชาเวส อิเลียด แอนเดอร์สัน และก็คอปปี้เมนู มันค่อนข้างที่จะไปได้ไกลแน่ๆครับ เพราะกอนซาเลสมี potential บาตูรีน่ามี potential และก็เอเลียดทางซ้ายถ้ากลับมาก็จะมาแทนโมดิชครับผมว่ามี potential ทั้ง 3 คนบอกเลยว่านอริชชุดนี้น่าสนใจและตอนนี้ จ่าฝูงเฉยแบบงงๆ <laughs> ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับนอริชซิตี้และเดี๋ยวมาต่อกันใน part ต่อไป เรายังสามารถที่จะเซ็นนักเตะ free agent เข้ามาได้อีกครับทุกคน ถ้าเกิดสมมติเราขาดตำแหน่งไหนเดี๋ยวว่ากันต่อใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย